คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหม ง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่น สมองเบลอ กินกาแฟไม่ได้ อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำ แถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีก เราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่น โฟกัสได้ไม่มีหลุด สมองตื่นสดชื่น มีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน B แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆ ถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดที่ลิงก์ด้วยนะครับ อร่อยจริงๆนะ ช่วงขายของสปอนเซอร์ Nox Player สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android สำหรับการเล่นเกมมือถือบน PC ที่ติดตั้งง่าย ไฟล์ก็เบา ดาวน์โหลดก็ง่ายมากครับ ลิงก์อยู่ที่ description ครับ หลังจากที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย คุณสามารถเลือกเข้าไปที่ Play Store ในโปรแกรม Nox Player แล้วเลือกโหลดเกมที่คุณต้องการจะเล่นได้เลยครับ วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำตัวอาวุธของอายากะนะครับ ว่าชิ้นไหนทำ damage ได้ประมาณไหน และก็อันนี้แจ้งก่อนนะครับ เป็น condition ที่อายากะใส่ artifact สีน้ำแข็งนะครับแล้วก็ศัตรูติด frozen เรียบร้อยแล้วก็ทีมของเราคือทีมสอนน้ำแข็งจะได้ crit rate เพิ่มอีก 15%ครับ ยังไม่ได้ใส่พวก buff Tenacity buff Noblesse buff หนังสือมังกร ซึ่งพวกนี้จะให้ attack ทั้งหมดนะครับถ้านับรวมทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้ก็สามารถได้ attack เพิ่มเติมอีก 88%ครับ ฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็น ratio สำหรับกลางๆ เพื่อที่เวลาคุณมีการ buff ATK เยอะๆเนี่ยมันจะยังดูดีอยู่ครับ มันก็เลย stack ที่ค่า critical เป็นหลักครับ ผมเข้าใจว่าที่คุณเห็นตอนนี้มันดูเล็กก็ให้ไปซูมเอาแล้วกันนะครับ เรื่องของลำดับอาวุธมันก็จะเรียงตามนี้นะครับ แต่มันมีสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเข้าใจอยู่บางอย่างกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะครับ คุณจะเห็นว่าตัว Amenoma เนี่ยมันแรงกว่าตัว Blackcliff ที่ไม่มี stack เหตุผลเพราะว่าเรา stack ค่า critical เป็นหลักครับ เราเลยไม่ได้มี ATK เปอร์เซ็นต์เยอะ เพราะเดี๋ยวจะมีคนแจก เมื่อคุณนำไปใส่ในทีมที่มีตัวแจกเยอะๆอาทิเช่น 88%ที่ผมพูดเมื่อกี้เน่ตัวดาบ Blackcliff มันก็จะดูดีขึ้นมาได้ครับ ส่วนดาบแดงมัน 106%มันแรงกว่า Amenoma อยู่แล้วครับ ตัว BP เนี่ยเหตุผลที่มันไม่ค่อยแรงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้โจมตีปกติเยอะ แล้วก็ crit เนี่ยมันทำให้เราทำ Artifact แล้วโอกาสมีมูลค่าสูงๆมันยากหน่อยเพราะว่า Critical Rate เรามันจะค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองครับ ส่วน Aquila เนี่ย base ATK มันดี แล้วมันก็มีแจกอีก 20%จากตัว perk ของอาวุธนะครับ มันก็เลยโอเคอยู่ที่จะใช้งาน ตัว Summit Shaper เนี่ยก็จะมีความแตกต่างชัดเจนเลยเนาะสำหรับกรณีที่คุณมีโล่กับกรณีที่คุณไม่มีโล่นะครับ มันจะต่างกันเยอะมากเลยแหละเนาะเพราะว่าถ้ามีโล่คุณได้ attack เพิ่มอีก 20%นั่นเองครับก็คือเดียวหน้านั่นแหละเนาะ stack ด้วยนะ ต้องมี stack ด้วยนะ ส่วนดาบอื่นๆก็เรียงตามนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีตัว buff อะไรขึ้นไปต่างๆ นานาเนี่ยไอ้พวกดาบอย่าง Aquila ดาบอย่างตัว Blackcliff ดาบอย่างตัวดาบแดงเนี่ยภาษีจะดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ไอ้พวกดาบอย่าง Harbinger of Dawn เนี่ยจะแย่ลงมาครับ ตัว BP กับ Amenoma เนี่ยมันก็จะใกล้ๆกันขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ โดยค่ารีพลังงานอันนี้ผมทำไว้ที่ 140สำหรับอาวุธทุกชิ้นนะครับ ไอ้พวกที่มันเกินก็คือเกินจากอาวุธเช่นสกายก็ช่างมันนะส่วนคำถามที่ว่าแล้ว Amenoma คุณต้องลดค่ารีพลังงานให้เหลือเท่าไหร่ อันนี้ผมตอบแบบแมนๆเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้เล่นด้วยครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนำไปเล่นที่ไหน อย่างคอนเทนต์ผมเนี่ยเป็นคอนเทนต์ Abyss เป็นหลักเนาะ ฉะนั้นหมายความว่าสุดท้ายแล้วเวลาคุณนำไปเล่นใน Abyss เนี่ยมันก็จะอิงตาม Abyss นั้นๆครับ ผมให้เป็น 140 เพราะว่ามันค่อนข้างจะการันตีพอใช้งานเมื่อบวกกับดิโอนาที่ใส่แซกหรือใส่ฟาโวก็พอได้ถ้า damage คุณหนักประมาณหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วดาบม่วงเนี่ยค่ารีพลังงาน 130 ยังพอได้เลยครับ เพราะว่ามันแรงมากคุณจะเห็นว่ามันโดดขึ้นไป 134%เลย ถ้าเทียบกับตัว Amenoma มันก็เลยทำให้เวลา damage ที่มันออกไปมันแรงขึ้นเป็นอีก 34%เนี่ย 34%คือ crit 100%จาก Amenoma นะเข้าใจนะ ไม่ใช่เอาดาบม่วงไปที่ตั้งแล้วบวก34%นะ ค่ารีพลังงานทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวศัตรูที่ drop ให้กับเราด้วยนะครับ อันนี้อ้างอิงจากใน Abyss ที่เช็คเท่านั้นนะครับ นอก Abyss คุณต้องไปหาค่ารีพลังงานกันเองนะครับ ขอโทษด้วยนะ ส่วนคลิปข้อควรรู้เนี่ยกำลังทำอยู่นะครับ ก็เลยเอา Golden Ratio มาให้ดูกันก่อนพอดีงานยุ่งมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขึ้น Live Official Patch อีกแต่ว่าคุณคงได้ดูคลิปนี้หลัง Live Official Patch แหละเนาะฉะนั้นก็เข้าใจผมด้วยช่วงนี้งานมันแน่นตับเลยจริงๆต่อไปจะเป็นตัวดาบนะครับดาบทั้งหมดที่เห็นตรงนี้เป็นดาบ 5 ดาวเนาะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าตัว Summit Shaper เนี่ยมันจะดีเมื่อคุณใส่ในทีมที่มีเดียวหน้าก็คือทีมที่มันมีโล่นะครับเพราะว่ามันจะได้ attack เป็น 40%เนาะก็ดูเอาแล้วก็ใส่ของตามนะครับอันนี้ก็จะมีตัว Amenoma เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วนะครับแล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับมูลค่า artifact ที่คุณเห็นในบรรดาอาวุธทุกชิ้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ 20 ต้นครับเพราะมันอยู่แค่ 20 ต้นเนี่ยคุณไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะนะครับผมไม่ได้บอกว่านี้คือมูลค่าที่แรงที่สุด ผมแค่บอกว่าไอ้พวกเนี้ยคือมูลค่าที่คุณหาได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่า balance มันดูดีประมาณนั้นนะครับ พูดง่ายๆก็เหมือนให้เลขคุณไว้ดูแหละว่าอะไรทำอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ถ้าคุณสังเกตเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็น critical เป็นหลักเลย แต่ว่าตัว Harbinger of Dawn เนี่ย crit มันน้อยเพราะว่าถ้าคุณ maintain เลือดคุณให้มากกว่า 90%ไว้เนี่ยเดี๋ยวคุณได้ crit rate เพิ่มเติมเองครับ และที่สำคัญคือไอ้พวกอาวุธต่างๆเนี่ยถ้าคุณดูดีๆนะคุณจะเห็นว่า crit rate มันอยู่ 40 กว่าทุกชิ้นเลยครับเพราะว่า crit damage เราเยอะแล้วครับอัตราส่วน crit ที่ดีของเกมนี้มันคือ1ต่อ2ก็คือ100 200 อะไรประมาณนั้นแต่ถ้า crit rate มัน100แล้ว crit damage จะไปเท่าไหร่ก็ได้นะในความเป็นจริงแล้วแต่ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะแค่จะบอกว่า crit เยอะๆมันดีเรื่องของ damage เฉลี่ยแต่ถ้าคุณอยากได้ damage peak ๆ crit เยอะๆมันก็จะไม่ดีเพราะว่า crit damage มันทำให้เลขมันใหญ่ได้แล้วแรงกว่าแต่ damage เฉลี่ยมันจะเบากว่าฉะนั้น crit rate ควร balance กับ crit damage ให้ดีเพื่อให้ damage เฉลี่ยมันสูงนั่นเองครับพอจบเรียบร้อยเปิดหน้านี้ซ้ำให้อีกหนึ่งทีนะครับฉะนั้นก็ถ้าอยากจะเล่นเรื่อง rotation อะไรอย่างเงี้ยผมมีทำคร่าวๆไว้ให้แล้วแหละแต่จะเป็นตี้มาตรฐานนะก็คือจะเป็นตัวเดียวหน้านะครับก็ลิงก์ของคลิปถ้าเกิดเสร็จแล้วข้อควรรู้เนาะเผื่อคุณมาเจอคลิปนี้ก่อนจะอยู่ด้านล่างนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ข้อควรรู้ก็รอก่อนเดี๋ยวรีบทำให้นะครับขอบคุณทุกคนมากถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย